สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มจะพามาทำสาวพริกค่ะ คืนความสาวให้ต้นบักพริกของเฮา อันนี้พริกที่บุ๋มเก็บไปแล้วเนาะค่ะ เก็บไปรอบนึงแล้วเนาะ แล้วบัดนี้น่ะ ต้นของเขาแก่ค่ะ บุ๋มก็เลยสังเกตได้ว่า ต้นของเขาแก่แล้วใบเขาจะเป็นแบบนี้ไหมคะ เป็นกรอบๆ แล้วก็จะร่วงลงเนาะค่ะเนาะ แล้วเนี่ยบุ๋มก็สังเกตได้ว่าเขาแตกยอดออกมาใหม่ค่ะ บุ๋มก็เลยจะมาทำการเด็ดใบที่แก่ออก แล้วก็ตกแต่งให้เขาใหม่เนาะค่ะเนาะ เพื่อที่ต้นแม่ของเขาอะค่ะ จะได้นำเอาพวกสารอาหารขึ้นมาเลี้ยงช่อดอก ช่อยอดให้แตกมาใหม่ แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาใหม่เนาะค่ะเนาะ ง่ายๆค่ะ ก็เป็น ก็เฮ็ดตาม บ่มีตามหลักการดอกค่ะ เพราะว่าบุ๋มสังเกตอาการเอาเนาะค่ะ บุ๋มสังเกตอาการของต้นพริกเอาเนาะ เนี่ย เพื่อเขาจะได้เกิดมาใหม่ค่ะนี่ เพราะว่าบุ๋มคิดว่าเขาอยากเกิดมาใหม่ละเนี่ยค่ะนี่ นี่ เขาให้ดอกมาใหม่แล้ว บุ๋มเก็บไปแล้วเนาะ เก็บไปสองรอบแล้วค่ะ รอบแรกที่บุ๋มทำคลิปไป รอบที่สองบุ๋มก็เก็บได้ ต้นนี้เก็บได้ประมาณถาดหนึ่ง เนี่ย เห็นบ่ เนี่ยค่ะ เฮาก็มาตัดแบบนี้ออก ตัดใบที่เขาแก่ๆออกค่ะ ตัดแต่งให้เขาเนาะ นี่ นี่เนาะค่ะ นี่เวลาเราตัดให้เขาแล้ว เพราะว่ามันสังเกตได้ว่าเขาอยากแตกขึ้นมาใหม่แล้วเนาะ รอบสองเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็บ่ตัดแต่งเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นบ่มีเวลาเนาะ ก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นมา มันก็สิสละใบเก่าออกอะค่ะ สละใบเก่าออก แล้วก็จะป่งยอดป่งดอกออกมาใหม่เนาะ เนี่ยบุ๋มก็เลยได้มาตกแต่งให้เขา มาบำรุงให้เขาค่ะ บักพริกอะ บ่ว่าสิปลูกอยู่ไสมันก็เกิดค่ะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่ว่ามันจะดกบ่ เราจะบำรุงแบบใด แบบให้สม่ำเสมอ มันจะให้ดอก มันจะดอกบ่ร่วงบ่จั่งซี้ค่ะ แต่เกิดข้างส้วมมันก็ยังเกิดดอกบักพริก <laughs> เราบ่ได้ปลูกมันยังเกิดเนาะ เนี่ยล่ะ บุ๋มก็จะตัดแบบนี้ล่ะค่ะ ตัดไปเรื่อยๆ นี่ เห็นบ่ เขาก็ นี่ ช่อใหม่ ดอกใหม่ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ นี่แหละ เฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะ เราจะได้เก็บกินได้โดนๆเนาะ เก็บกินได้นานๆ เก็บกินได้ตลอดค่ะ ปลูกต้นหนึ่ง ตัดแต่งให้เขา ยิ่งเขาแก่เขาก็ยิ่งตายค่ะ ตายไว เราก็พยายามทำศัลยกรรมให้เขา <laughs> ศัลยกรรม ให้เขากลับมาสวยขาวจั๊วะกว่าเดิม กว่าเก่า <laughs> ออกดอกออกผลให้เรากินเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่แหละ การดูแลพริกเราก็ดูแลให้สม่ำเสมอ มีเวลาใส่ใจให้เขา เพลี้ยบ่มีเด้อค่ะ เพลี้ยบ่ลง มีแต่หนูลง <laughs> หนูลงนี่เกือบเบิดสวนเลย แฮ่งคักกว่าเพลี้ยอีก แต่ก็บ่อยากเจอทั้งสองอันนั้นล่ะค่ะ ทั้งหนูทั้งเพลี้ยนั่นล่ะ เนี่ย เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ ส่ำนี่แหละ เดี๋ยวอย่าพึ่ง นี่เนาะค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ มันก็จะจ่งไว้แต่ใบน้อยๆแน่ๆจั่งซี้ล่ะค่ะ กับพวกดอกใหม่ๆที่เขาเริ่มจะแตกออกมา แล้วก็ยอดน้อยๆแน่ๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรารดน้ำบำรุงไป เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ เนี่ยเห็นบ่ ระบบรากของเขายังดี ต้นของเขายังแข็งแรงอยู่ค่ะ เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวบุ๋มค่อยมาอัปเดตให้เบิ่งทีหลังเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ว่าจะเป็นทั้งใหม่และเก่าเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ